มาเจอกับล้อ Vios นะครับล้อเล็กๆเราก็มีบริการนะครับเดี๋ยวมาดูฮะ ติดตั้งกันสดๆเลยฮะ นี่นะครับ ก็คือล้อเดิมเป็นล้อกระทะเขานะครับ ก็มาติดตั้งเป็นล้อ Vios ตัวใหม่หรือยาริสนั่นเองตัวใหม่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมลมนะฮะก็เลยยังไม่ได้ใส่จุกนะครับแต่ว่าสภาพล้อเนี่ยใหม่ป้ายแดงนะฮะไม่มีรอยนะไอ้ที่เห็นเป็นจุดๆดำๆนั่นก็คือคราบสกปรกนะครับ น้ำยาทายางนะครับไม่ได้มีอะไร ล้อเนี่ยสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับทั้ง4วงก็คือไม่มีรอยเลยนะฮะ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้นะครับแบบนี้ถ้าจากจะเทิร์นล้อเก่าแล้วอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งกลับมาได้เราก็รับเทิร์นให้ด้วยนะครับ นะฮะเบอร์โทรศัพท์เราก็ขึ้นไว้ให้แล้วถ้ายังไงเนี่ยโทรสอบถามได้การติดตั้งของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่น็อตอย่างเดียวนะมีประแจปอนอะไรเรียบร้อยตามมาตรฐานเลยนะครับทำตามมาตรฐานแล้วก็จุดยกของรถเนี่ยต้องเน้นย้ำนิดนึงว่ามันต้องเป็นจุดของมันนะมันไม่ใช่ว่าจุดด้านหน้านี้ก็ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นจุด ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยมันจะมีเป็นฟันปลานะครับถ้าเป็น Honda เนี่ยก็จะเป็น คานเหล็กออกมานะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ สงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ